ตอ,อกเสาเข็มต่อเติมบ้านต้องการคุณภาพคิดถึงภูมิสยามค่ะ สปานไมโครพายเสาเข็มขนาดเล็กที่ผ่านกระบวนการผลิตโดยใช้แรงเหวี่ยงความเร็วสูงจะมีผิวคอนกรีตที่เรียบเนียนและหนาแน่นเหมือนผิวคอนกรีตขัดมันไม่มีฟองอากาศและรูปรุงในเนื้อเสาเข็มเสาเข็มที่เกิดจากกระบวนการผลิตนี้จะมีความแข็งแรง,งและสามารถรับน้ำหนักบรรทุกของเสาเข็มได้ดีกว่าเสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตโดยการเทคอนกรีตลงในแม่แบบและปล่อยให้คอนกรีตแข็งตัวตามธรรมชาติค่ะ ภูมิสยามผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเสาเข็มสปันไมโครพายและไอไมโครพายช่วยแก้ปัญหาการก่อสร้างต่อเติมหรือสร้างใหม่สะดวกสะอาดรวดเร็วค่ะ。